ในวันนี้เราอาจมีคนใกล้ชิด มีญาติมิตรสัพพยอกคอยหยอกยั่ว มีคนรัก มีคนชอบ มีครอบครัว แลทางไหนก็ท่วนทั่วแสนสุขใจ แต่วันหนึ่งถึงคราต้องลาจาก วันแห่งการพลัดพรากเข้ากลายใกล้ แต่ละคนย่อมลาล่วงตามช่วงวัย ต่างล้มหายตายไปตามกฎเกณฑ์ อันเวลาเปรียบคล้ายกับสายน้ำ ย่อมไหวนำชีพมนุษย์ไร้จุดหมาย ไหลจากเกิดไปถึงแก่และเจ็บตาย ทั้งหญิงชายล้วนชีวิตอนิจจา อสุภกรรมฐานประหารเหตุ หวนสังเวชว่าชีวัง ละสังขา อันอินทรีย์วิบัติอนัตตา ถึงเวลาก็ต้องดับไม่กลับคืน อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น ถึงมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา จะซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวกลางหุบเขาลำเนาไพร ณถิ่นใดพ้นตายนั้นไม่มี ถึงรูปงามละออลักสักเพียงไหน ที่สุดไซก็เน่าเหม็นเป็นเหยื่อนอน ชีวิตนี้ไม่ดำรงคงถาวร ความม้วยมอนเท่านั้นเป็นความจริง โอว่าอนิจจาสังขารเอ๋ย มาลงเอ๋ยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งแลสลดเมื่อหมดชีพ เขาตราสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเราก็เปล่าดาย นี่แหละหนอมนุษย์เรา ก็เท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราดขาดลับดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกทุกสิ่ง นอนนิ่งเอ่ย เมื่อชีวิตเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานณท่านเอ๋ย ทั้งภาวนาทำใจหัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน เมื่อสิ้นลมจิตพรากจากโลกนี้ จะได้พาความดีไปสวรรค์ อย่าทำบาปน้อยนิดให้จิตพัน เพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจีที่มืดมิด สุดที่ใคร จะตามติดไปช่วยได้ ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำ หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีล สอนลูกหลานให้เคยชินทุกเช้าค่ำ ให้รู้จักเคารพนบพระธรรม อย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดี เราเกิดมาเพื่อตายมิใช่อยู่ ทุกทุกคนจะต้องสู่ความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคนได้ทั้งที ก็ควรสร้างความดีติดตัวไป เพื่อจักได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำดีย่อมสุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร้ย่อมถึงตน เร่งบำเพ็ญทานศีลและภาวนา แสวงหาแต่สิ่งบุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายในประดับตนพ้นทุกเอ่ย ผ่านไป ผ่านมาในล่าโลก เสี่ยงโชคเสี่ยงทายไร้จุดหมาย แต่ชีวีหนึ่งนั้นมีวันวาย มีความหมายมีราคา มีค่าใด ทั้งทรัพย์สิน ถิ่นฐานบ้านสวยงาม ทั้งตึกรามรถราที่อาศัย ทั้งชื่อเสียงศักดิ์ศรีที่เกรียงไกร แค่ชั่ววัยชั่ววันก็ผันแปร บนถนนหนทางที่สร้างสรรค์ ย่อมมีวันแจ่มชัดตัดกระแส ในชีวีหนึ่งนี้ ที่เกิดแก่ ย่อมสุขแท้สุขเหลือ เหนือวังวน เมื่อสติปล่อยวางทุกอย่างสิ้น แม้แผ่นดิน หมุนคว้างอย่างสับสน ย่อมแกร่งกล้าท้าทายไร้กังวล แม้วายชนก็เห็น เป็นสามัญ เทียนทอแสงอ้างว้าง ท่ามกลางมรสุม รุกเร้าเข้าโอบคลุม โหมโรมรุมร่วงสลาย รักเราสองต้องร้างแรมรา ลาแล้วลาโลกล่าเลือนหาย ชีวิตนี่หนาชีวี ต่ำต้อยสูงสงสัยต่างสิ้นสาบสูญ ดอกไม้จันทน์ดอกนี้ถึงเธอ สื่อสัมพันธ์เลิศเลอล้ำค่า ทุกเยื่อใยไฉนเจอจำพราก ไม่วันนี้วันหน้าแน่แท้อนิจจัง ไปเถิดเธอสู่ห้วงสวงสรรค์ เราก็กี่คืนวันจากลา ดับซึ่งสังขารขันธ์ชีวา ทั้งเมื่อนี้เมื่อหน้าหนึ่งนั้นอนัตตา บังสุกุลเพื่อนแก้วคืนคง สู่พื้น ปัตตภีผงคลีดิน ความหลังมาลายลง แหลกแล้วตัวตน ไร้เธอไร้เราสิ้น สุดซึ้งสุญญตา โลกหนอโลกหลากล้วนปรวนแปร สิ่งใดรือเที่ยงแท้ถาวร วันหนึ่งมาถึงแน่ ดับม้วยมรณา รีดหมึกหยดนี้ย้อน อย่างรู้เราเอง